เมนูนี่ศรีภรรยาเป็นคนขอมานะครับแต่ว่าพอเฮ็ดแล้วคนที่มักแซ่บถืกใจนะครับกลับต้องเป็นผมเองนะครับกินข้าวจนเบิดจานนะครับสุดท้ายต้องได้อย่างศรีภรรยากินครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับศรีภรรยาเพิ่นขอมาอีกแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้แต่ว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกนะครับแต่ว่าอยากลองหรือจังใดบุนี่เนาะอยากลองฝีมือผมเบิ่งบ่นะครับว่าสิเฮ็ดแซ่บบ่ก่อนอื่นนะครับผมก็สิบอกเลยว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันสำหรับเมนูนี้เฮ็ดจังใดคือกล้าขอเนาะพอขอมาเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับแต่ว่าก็คิดว่าสิบ่ยากดอกนะครับพี่น้องหลังจากที่ไปเบิ่งมาแล้วนะครับ <laughs> ไปศึกษามาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนสิเพจกับเขาเนาะก็มาทำหน้าที่พ่อก่อนนะครับมื้อนี้รับบทเป็นครูก่อนกันแล้วกันนะครับก่อนสิไปเป็นพ่อครัวเนาะนะครับสอนลูกเหตุการณ์บ้านเด้บ้านนี้ครับอ่านหนังสงหนังสือก่อนนะครับหลังจากเลิกเรียนมานะครับทางศรีภรรยาเพิ่นก็เลิกสองทุ่มพุ่นละนะครับพออ่านหนังสือแล้วนะครับเพิ่นก็มาฮอดพอดีเพิ่งแน่นะครับลูกชายเพิ่นก็ไปรับเพิ่นเด้คือสิคิดฮอดกันคัก <laughs> ขนาดบ่ได้อยู่นำกันแค่ เจ็ดแปด ชั่วโมงเองเนาะครับเนาะในระหว่างที่ไปเรียนมาทาอยู่นำกันนั่นนะว่ามันสิกินกันเอาโลด <laughs> นี่แหละครับตามภาษาเด็กน้อยนะครับก็สิเป็นแนวนี้ล่ะครับมาบัดนี้ครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนนะครับก็สิมาเฮ็ดแนวกินในบัดนี้ครับก่อนสิเฮ็ดแนวกินนะครับผมก็ไปหุงข้าวก่อนเด้อนะครับมื้อนี้กินข้าวเจ้าครับพี่น้องเอาแบบโดนๆกินเทื่อนึงนะครับแต่ว่าเมนูนี้มันต้องกินข้าวข้าวเจ้าเด้มันจังสิแซ่บครับนี่แหละครับภารกิจประจำวันของแต่ละมื้อนะครับหลังจากที่เลิกงานมานะครับก็ไปรับลูกชายนะครับก็สิมาเฮ็ดแนวกินแนวอยากอยู่พอปานนี้ล่ะครับหลังจากที่สอนหนังสงหนังสือเพิ่นแล้วเนาะนะครับเฮาก็เป็นได้ทุกอย่างนั่นล่ะ <laughs> นะครับมาบัดนี้ครับพี่น้องนะครับล้างข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วเด้นี่นะครับบัดนี้เฮาก็ใส่น้ำลงไปแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับสำหรับน้ำที่ใส่นะครับสูตรมาตรฐานเลยนะครับหนึ่งข้อมือบ่มีแฉะบ่มีแข็งพอดีกินครับการันตีโดยช่างอ้อนครับ <laughs> บัดนี้ในระหว่างรอข้าวสุกนะครับผมก็สิมาเฮ็ดแนวกินได้บัดนี้ครับเอาเห็ดหูหนูมาล้างก่อนเลยนะครับก็สิปาดออกแนวนี้นะครับก็ได้มาถุงนึงนะครับยี่สิบบาทนะครับหลังจากที่ปาดแล้วเรียบร้อยนะครับก็ล้างล้างล้างแน่นะครับก็เอาขึ้นเลยนะครับก็ตามด้วยขิงนะครับพี่น้องนี้นะครับขิงผมสิปั้นน้ำนะครับจากประมาณ สองสาม น้ำพุ่นละครับมันจังสิบ่เผ็ดแห้งเนาะแล้วก็จะมีหอมใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้เขาเอิ้นหอมหยังเหรอผมเอิ้นหอมใหญ่กันแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาหมูมาซอยต่อเลยนะครับที่จริงแล้วหมูนะครับสำหรับที่เอามาผัดแบบนี้นะครับผมว่าสิเป็นหมูแบบที่ว่ามีมันน้ำแน่มันก็จังสิแซ่บเด้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็มันบ่หลายปานใดนั่นนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกนะครับนี่ก็สิได้ประมาณนี้ครับมาเริ่มลงมือผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผมก็สิใส่กระเทียมลงไปนะครับสิเจียวกระเทียมก่อนนะครับให้กระเทียมเหลืองๆหอมๆเลยนะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็เอาเนื้อหมูที่เราซอยไว้ลงไปเลยนะครับผัดใส่กันก่อนจะเข้านะครับจนกว่าแบบที่ว่าหมูจะส่งกลิ่นหอมพุ่นเนาะนะครับหลังจากนั้นก็เติมน้ำแหน่จักน้อยนึงนะครับมันสิไหม้ <laughs> บ่ยากดอกนะครับหลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องนี้เลยนะครับคนไปจนกว่าหมูจะสุกพุ่นละครับบัดนี้ก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับผมใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามในจักหน่อยนึงนะครับก็ฝาเขียวน้ำปลานะครับน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยรสดีนะครับพี่น้องแล้วก็คนให้เข้ากันอีกจักหน่อยนึงนะครับคนๆโคเล่โคเล่ไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งแน่ฝีมือ <laughs> ในการเฮ็ดขั้นแรกถือว่าผ่านบ่ครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นผมก็เติมน้ำลงไปอีกจักน้อยนึงนะครับบุ้ยนะครับควนขึ้นขนาดเลยนะครับพี่น้องจักควนหรือว่าจักใหม่หรือว่าจักหอมอีหยังกับบ่ฮู้ <laughs> บาดนี้ผมก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยนะครับผัดต่ออีกจักข้าวนึงนะครับพอเห็ดหูหนูได้ที่แล้วนะครับก็ใส่หอมใหญ่ลงไปครับตามด้วยขิงนะครับแล้วก็มีพริกนะครับพริกแดงจินดาผมหั่นมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับคนคนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันจักหน่อยนึงนะครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้เนี่ยนะครับเบิ่งแน่นะครับหน้าตาใส่ได้อยู่เด้ล่ะครับพี่น้อง <laughs> นะครับฝีมือในการเฮ็ดเทื่อแรกนะครับถือว่าผ่านบ่นะครับมารอเบิ่งนะครับคนกินสิว่าจังใดนะครับเสิร์ฟให้ศรีภรรยาก่อนเลย <laughs> นะครับเอาเพิ่นก็สดคำแรกเข้าไปนะครับอืมแซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นว่าจังซี่นั่นนะครับพี่น้องนะครับเอาเฮาก็ดีใจแล้วล่ะถ้าเพิ่นบอกว่าแซ่บเนาะนะครับเอาคำที่สองคำบังหันนะครับลืมเป่าว่าซั่น <laughs> ยกโป่งให้คือเก่าครับมาบัดนี้ครับที่ผมบ้างนะครับมาซิมเบิ่งฝีมือเจ้าของสิเป็นจังใด <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมบอกเลยนะครับผมบ่ได้ซิมนะครับให้ศรีภรรยาเพิ่นซิมแล้วล่ะเพิ่นบอกว่าพอดีแล้วนะครับก็ซดเข้าไปบัดนี้นะครับพี่น้องอุ้ยนะครับแซ่บบักคักเลยนะครับผมสิบอกว่าเมนูนี้เนาะส่วนมากผมสิเห็นตั้งแต่แบบที่ว่าไอ้แม่ลูกอ่อนเพิ่นกินแม่นบ่ครับเวลาเพิ่นคลอดลูกแล้วใหม่ๆนั่นนะนะครับเพิ่นสิกินผัดขิงแนวนี้แหละเพิ่นบอกว่าบำรุงเฮ็ดให้น้ำนมหลายนะครับเฮ็ดให้น้ำนมมาแม่นบ่ครับพี่น้องผมยินแต่เพิ่นเว้ามาแนวนี้ละนะครับเบิ่งแน่นะครับบ่ได้ว่าแม่ลูกอ่อนละบัดนี้ครับผมกินแล้วแซ่บถูกใจบักคักเลยครับข้าวเบิดจานนึงนะครับจนได้แย่งศรีภรรยากินเด้ <laughs> นะครับพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วนะครับก็สิมีเมนูผลไม้ตบท้ายพร้อมนะครับมีแก้วมังกรแล้วก็หมากอินทผลัมเนาะมากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้ครับพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ